สวัสดีครับ ผม ดีเจ PETJAH คุณผู้ชมทราบไหมครับว่ากว่าที่เราเนี่ยจะมียางรถยนต์ที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัย สามารถมอบความสะดวกสบายและความปลอดภัยให้กับเราได้อย่างในทุกวันนี้เนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ เพราะบริษัทผู้ผลิตต้องทำงานอย่างหนัก ไม่หยุดที่จะคิดค้นพัฒนาเทคโนโลยี รวมไปถึงนวัตกรรมใหม่ๆ ออกมาอย่างสม่ำเสมอ อย่างเช่นบริษัท Continental ผู้ผลิตยางที่ยิ่งใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในโลกที่ยังคงสร้างความประทับใจให้กับผู้ใช้รถทั่วโลกมาโดยตลอด นับตั้งแต่วันที่ แปด ตุลาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป็นวันแรกที่ Continental เนี่ยถือกำเนิดขึ้น จนถึงวันนี้ Continental เนี่ยได้ก้าวเข้าสู่การครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีอย่างยิ่งใหญ่ และได้กลายเป็นหนึ่งในผู้ผลิตยางที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกครับและเนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีของ Continental เนี่ยนะครับ วันนี้ครับผมจะขอพาทุกคนนะฮะไปดูเรื่องราวประวัติความเป็นมาตั้งแต่จุดเริ่มต้น ความสำเร็จและเป้าหมายต่อไปในอนาคตของบริษัทแห่งนี้กันครับ โรงงาน Continental ก่อตั้งเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่เมืองฮานโนเวอร์ ประเทศเยอรมนี ในฐานะที่เป็นบริษัทร่วมทุนรับผลิต ผลิตภัณฑ์จากยาง ใยผ้าผสมยาง และล้อยางตันสำหรับรถม้า รวมไปถึงรถจักรยาน ผลิตภัณฑ์จากยางชิ้นแรกของ Continental เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า จากการที่นายสัตวแพทย์ที่ชื่อว่า Hartmann ต้องการที่จะดูแลกีบที่ขาของม้า ซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญ เพื่อให้ม้าเนี่ยเคลื่อนไหวได้อย่างนุ่มสบาย พร้อมกับการแก้ปัญหาที่ม้าเนี่ยชอบลื่นไถล นั่นคือที่มาครับของม้าอันเป็นตราสัญลักษณ์ของ Continental ที่ใช้กันมาจนถึงปัจจุบัน Continental ยังเป็นผู้ริเริ่มนวัตกรรมและเทคโนโลยีต่างๆ เกี่ยวกับยางของยานพาหนะหลายๆอย่างด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตยางจักรยานแบบสูบลมได้ออกมาเป็นที่แรก รวมไปถึงยางรถยนต์สูบลมได้แบบไม่มีลายดอก ก็ถือกำเนิดขึ้นที่โรงงานของ Continental แห่งนี้แหละครับซึ่งขณะนั้นยางของ Continental เนี่ยก็เริ่มที่จะมีชื่อเสียงมากขึ้น จากการที่รถแข่งจากค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง Daimler ได้นำ Continental ไปใส่ให้กับรถในรุ่น Mercedes ลงแข่งในสนามจนสามารถคว้าชัยชนะในการแข่งขันรถยนต์ หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง Night Salon Night ได้สำเร็จ ต่อมา Continental ได้นำเสนอยางแบบมีลายดอกยางออกมานะครับ เพื่อช่วยเสริมสมรรถนะในการยึดเกาะกันลื่น เพื่อให้เกิดความปลอดภัยที่สูงขึ้นออกมาเป็นรายแรกของโลกด้วยนะครับ และยังเป็นผู้คิดค้นวิธีผลิตยางที่มีความทนทาน และมีประสิทธิภาพมากขึ้นเป็นเจ้าแรก ด้วยการใส่สารจากเขม่าวดำเข้ามาเป็นส่วนผสมเป็นรายแรกของโลกอีกด้วย นวัตกรรมที่ทาง Continental ได้คิดค้นขึ้น และพัฒนาเหล่านี้เนี่ยต่อมาจึงได้กลายเป็นต้นแบบของยางรถยนต์ที่ถูกนำมาพัฒนาต่อยอดเรื่อยมา ในปัจจุบัน Continental เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากในฐานะผู้ผลิตยางรถยนต์ที่เก่าแก่ และคุณภาพมากที่สุดในระดับต้นๆของโลก ด้วยการได้รับคะแนนโหวตสูงสุดเป็นจำนวน สี่ร้อยห้าสิบสี่ ครั้งครับ จากการทดสอบทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ครั้ง และยังครองตำแหน่งยางรถยนต์ที่แบรนด์ผู้ผลิตรถยนต์เลือกใช้มากที่สุดในโลก ถึงขนาดว่ามีสถิติว่ารถทุก สาม คันในยุโรปจะต้องใช้ยาง Continental อย่างน้อย หนึ่ง คัน เป็นยางรถยนต์ที่แบรนด์ชั้นนำจากยุโรปต่างเลือกใช้ นอกจากนั้นนะครับยางรถยนต์ Continental เนี่ยยังขยับขยายไปเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ในอุตสาหกรรมอีกหลาย ๆ ประเภท ไม่ว่าจะเป็น Chassis and Safety Powertrain Interior และ ContiTech อยู่ในแวดวงกีฬา แฟชั่น อาหาร หรือแม้กระทั่งด้านพลังงาน เรียกได้ว่ามีเทคโนโลยีจาก Continental เนี่ยนะครับอยู่รอบตัวเราแทบจะทุกที่ โดยที่หลาย ๆ คนอาจไม่เคยรู้มาก่อน ด้วยความสำเร็จยาวนานกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ปัจจุบัน Continental มีจำนวนพนักงานมากถึง สองแสนสามหมื่นห้าพัน คน กระจายอยู่ใน ห้าสิบแปด ประเทศทั่วโลกครับ รวมไปถึงโรงงานของ Continental ในประเทศไทย ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยผลักดันเศรษฐกิจ และยังช่วยสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนไทยอีกจำนวนมาก ซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่ายินดี และถือว่ามีเพียงไม่กี่บริษัทบนโลกที่จะมีอิทธิพลมากพอที่จะทำได้แบบนี้ครับ เป็นระยะเวลากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่ Continental รู้สึกภาคภูมิใจกับความเชื่อที่ว่าการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นของพวกเราก่อให้เกิดนวัตกรรมและผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัย ความสะดวกสบาย และมีคุณภาพออกมาให้กับคนทั่วโลก นอกจากนี้ Continental ยังมีการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้มากยิ่งขึ้นในอนาคตอย่างจริงจัง โดยทีมนักวิจัยผลิตภัณฑ์ของ Continental เนี่ยไม่เคยหยุดคิดค้นสิ่งใหม่ๆ จนพบกับนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้มากกว่าที่เคย อย่างรากของต้นแดนดีไลออน ที่จะถูกนำมาเป็นส่วนผสมที่ใช้ผลิตยางรถยนต์ในอนาคตอีกด้วยและเราสัญญาครับว่าจะยังคงทำงานอย่างหนัก และเดินหน้าสร้างสรรค์สิ่งที่ดีกว่าต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นตามมาในอนาคต tomorrow and beyond ครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี Continental